มื้อนี้มื้อมีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้เอ่อมาทำความสะอาดเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เขาหาหรือไม่จะไปก็บ่ยัง
เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ พี่น้อง งานแท้เด้อ
ไม่ไล่อยู่ดิ
เห็นบ่เนี่ย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ พี่น้อง ทำความสะอาดบ่เนี่ยบ่ได้ใส่มาเป็นสองอาทิตย์แล้ว
ไอ้อยู่ได้ยังจังล่างอยู่
เอาเบิ่งกันพี่น้อง
ไม่เลาะหวยนาเขา
โซเบิร์ดคมไหมพี่น้องโซโซน้อยโซเล็กนะ
ไม่ได้บ่
โซสามทับแปดทีพี่น้องเลยเอามาเบิ่งกันเด้อ อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ กดมักกระดิ่งพร้อม ได้
เอา
เอาอัปโหลดคลิปใหม่เฮาจะได้เบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง
เจ็บนี่เบิดเพิ่นกับเขาพอดี
พี่น้อง มีแต่ มีแต่ขี่ขี่ตัวเล่มันพี่น้องเลยขี่เลื่อยเนาะ หลายพี่น้องเลย อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจบ่าวดงไงเด้อ
อย่างนึงแล้ว
เพื่อมีคลิปใหม่ๆ พี่น้อง โซน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มกิน
เอาพี่น้อง
ออกแล้วเหรอ
ไม่ควรบนตกเลย
บาเป็นบาแท้เด้อพี่น้องเด้อ บามากับมันเองกับเครื่องเอง
มันตกขึ้นทั้งเครื่องเลย
พี่น้อง
มันดำขึ้นทั้งเครื่อง
บาสิบสองนิ้วพี่น้อง
ตกคือหักมันแห้ง
ถูกกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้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 
ทำความสะอาดพี่น้อง ขามันนั่นนะ
แล้วมันจะ
รับไปไหนหมด
มันอยู่เนาะ
พี่น้อง
แต่ทีนี้มันครับไม่ขนาดก็มันตก
ใช้ขนาดนะ
เนาะ
มีทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้องเด้อ
ค่าเลยจะบอกเอา
ไอ้โลโก้มันนั่น
ข้านั่งงอกแงกเนี่ย
แล้วเฮาสิให้เบิ่งได้ล่ะ
กดไว้เหรอ
บ่เห็นนะพี่น้องเนาะ
เอาลูกเมื่อไหร่บอก
นี่นี่บอลนี่เห็นบ่
เช้าเราไปเอาเด้อเอาวอนเด้อ
เห็นบ่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง
บอกไว้
เมื่อ
โลโก้มีทุกหม่องเด้อสติลเด้อพี่น้องเด้อเห็นเด้อ เห็นบ่เนี่ย
ต้มเขาให้
สตีลพี่น้องเห็นมองแปรงสีฟันเห็นบ่
มาไว้มันบ่พอกิน
มืดเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
เขาจะขายเบิด
งานแท้มีโลโก้สตีลทุกหม่องทุกบอลพี่น้องเลย
มันเอาแล้วขายเบิดเอาโลกไปเลย
มาเบิ่งกันต่อไป
สองสอง
เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ บ่ค่อยมีปัญหาเด้อพี่น้องงานแท้นะ บ่งอแง เช้าๆเนี่ยก็ติดยากเพราะมันเครื่องเย็นเฮาซก ประมาณ
มาไว้
ห้าหกทีนี่แหละ
เช้าไปกินมันก็ไปมี
ก็ติดพี่น้องห้าหกเทื่อดึง
งานเลย
ตัดมา
ให้เขาคิดสอบ
อันนี้เฮาเปลี่ยนเป็นสเตอร์แวนนะพี่น้องเด้อ
อืม
สเตอร์เฟืองบ่ทันได้ใส่สเตอร์เฟือง
ตายแน่เลยแล้วเดี๋ยว
เอ่อมัน
ตายแล้วก็มาเตือน
ตัดเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้โค่นเนาะ
เรือนอีก
โค่นก็ไม่น้อย
เอาคิดถึงของนี่แหละ
ก็มา
เขาเจ้ามาแกะหวายพี่น้องเด้อมันเสียงสับสนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่เนี่ย
ที่นั่นยึดชื่อจะได้ นี่ข้าวจิ๋ว
โลโก้เห็นบ่สตีลเห็นบ่พี่น้อง งานแท้ที่มีทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเสียมตัดมา
สตีลเด้อ อืม เอ็ม เอฟ หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมองอันนี้ มันสิมีรหัสเห็นบ่เบิ่งคักนะพี่น้องเด้อเห็นบ่หนึ่งแปดศูนย์ มองท่อไอเสียก็มีนะพี่น้อง
อ๋อยังยังเห็น
นี่เห็นบ่
อืม
อืม
เจ๊
ให้
โอ้ย
มันมันอยาก
ทำความสะอาดพี่น้องเลย มอเตอร์ไซค์โดนเติบละ
มือบ่
เขากินก็ดี
ไป
บ่ได้จำหน่ายได้อพี่น้องไปเด้อ ซื้อเขาเจ้ามาคือกันพี่น้องเลย
มาเด้อ
มาไว้ตัดไม้เผาถ่านนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมพี่น้องใครสนใจถ่านก็ตามเบอร์เด้อพี่น้องเด้อใต้คลิปเด้อ เออหรือว่าจะเอา เอาก็ได้ ศูนย์สองศูนย์
ขายแล้ว
เก้าหกห้าเจ็ดสามสามสองเจ็ดย่ำ ศูนย์สองศูนย์เก้าหกห้าเจ็ด
ว่าฟังเบิ่ง
สามสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใจเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เด้อพี่น้องเด้อ
พวกนี้แล้ว
ทั้งปีกและทรงพี่น้อง
มันเลย
นะ
ถามพ่ออ่อน
อันนี้น้ำมันดำนะพี่น้องเลย
<coughs> ว่ามึงไปเอาข่าวก็ถามมันเลยแต่เท่ามันนะ
น้ำดำ
ท่านไปใช้เหรอ
กำกำคัดลงซะก่อนพี่น้องนะ โซกลงชุดเลย
ถวายมันก็บ่ตื่น
เลยละ
เนาะ
ไม่ได้บอกนะ
พี่น้อง ดำคือเหลือได้อพี่น้องเลยเห็นป่ะมีโลโก้สตินทุกหมองทุกบอลพี่น้อง
ไว้ตู้นะปืนไว้ตู้
ทางบ้านเฮาเอิ้นสติลเด้อแต่ทางภาคใดก็จะเอิ้นอีหยังเนาะ
ตู้เด็กเอา
แต่เฮาเอิ้นสติลนะพี่น้องเนาะ
อันนี้เนี่ยปืนเดือดนะ
งานเยอรมันแท้พี่น้องเลย
มันน่ายเลย
ข้ามเลยยังเดินเขาให้
เยอรมันแท้แต่ผลิตประเทศจีนนะพี่น้องเด้อ เพราะว่า
มันมี
เขากับคุ้มมือเก่าพี่น้องก่อน
อย่างไรวะ
น้ำเดี๋ยวมีอะไรมีอย่างเมื่อ
พี่น้อง มาเคลียร์ทำความสะอาดนะพี่น้องเด้อเห็นบ่ง่ายง่องเลยพี่น้อง
เล่นก็ได้สั่ง
อืม
ง่ายได้เหรอ
ปัดปัดเห็นเด้อพี่น้องเลย
แล้วย่างออกมา
หาตากูได้เจ้างับ
เห็นไหมเนาะ
ตายอันเด้อว่าจะมาหน่อยเมื่อหน่อย
ฝุ่นหลายพี่น้องเลย เข่ากองล้มหลายพี่น้องเลย
ปากตื่นไว้หัว
อืม พี่น้อง
ออกมาโกนอย่างเขา
เห็นไหมพี่น้อง สติวเด้อพี่น้อง เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์เห็นไหมพี่น้อง บังบัง บ่ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์
จะมียังก็ยังอะไรอย่าง
เห็นไหมพี่น้อง
หลายเวียกหลายอย่าง
อ่าผลิตปีสองพันสิบเก้าพี่น้องเลยซื้อมาได้ ได้ปีกว่าๆแล้วพี่น้องเลย
ปากเงินมาก่อนที่ช่วย
บ่บ่ค่อยมีปัญหาเด้อพี่น้องเด้องานแท้เด้อบ่จุกจิกเด้อพี่น้องเด้อประหยัดน้ำมันพร้อมแต่เสียอย่างหนึงถังหน่อยพี่น้องเลยเติมดู
ยกมาไปบันดาล หาบักลำไยมากิน
น้องเลย
หาลิ้นได้
คุ้มพี่น้องงานแท้พี่น้องสมราคาพี่น้องเลย
น้ำกระแดก แหลกจะโจ
เห็นบ่พี่น้อง
กูไปเอาวัตถุนี้มาติด
เออ
บัวกับลำไยเหรอเด็กเขาเด็ก
อืม มีขายเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ไปไกลดอกห้างง่ายมันกินเนี่ยไอ้เรื่องเหลืองก็ได้ครับ
แถวภาคเหนือไอ้ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ร้าน
พึ่งด้วย
บางแรงแล้วมันเดือนมันจะกินแน่นอน
เอ็มอาร์อุปกรณ์เชียงรายเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อม
ติดต่อเพิ่นได้เด้อ
แล้วก็เมียเราแน่
ทั้งเพจเพิ่นนั่น ร้าน เอ็ม เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ติดต่อเพิ่นได้
เจ้าก็หาน้ำจับ
พี่น้อง
นี่แหละ
เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องเลย
จำนี่
เห็นบ่คอยไพ่กับ
ไม่ได้
เส้นใหญ่เลยพี่น้องเลยเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่คอยไฟมัน
เอาได้ค่ะตอนได้ค่ะ
กลางคืนเด้อพี่น้อง
งูหายเนี่ย
อธิบายกลางคืนเด้อพี่น้องกลางเว้นบ่ค่อยว่างนะพี่น้องรกหญ้าหน้าพี่น้องเลย
มาจ้ะ
อืม
มา
หลังจากทำความสะอาดแล้วพุ่นละเฮาสิได้ รกหญ้าแล้วแล้วว่างๆเฮาก็สิไปตัด ไม้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืมอย่าลืมพี่น้องเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เออ อืม ไปเลยพี่น้องขี้ฝุ่นหลายพี่น้องก็ตัดใหม่นะ ฝุ่นไม้เศษไม้หลาย อืม พระเจ้ามาปอกควายเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกใครเรียก
อืม
ละเอียด
เด้อพี่น้อง
ตกหลาย
เนี่ยเขาไก่ครับเรียกเรื่องไก่มานั่ง
ใช่กับไปมากองอากาศมัน
มาหลายกว่า
เอะออกไป
ปั๊บ๊ โทษเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไล่หมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกไปออกไปไป โอ้มีคนมาแม่ลูกอ่อนบาดนี่
มาลุงโดน
มาเซตเตอร์
ยิ้มแม่มึง
เซตเตอร์
มักพกเป็ดกูเด้อ ตาย
ว่าเรื่องหมาพี่น้อง
โอ้ยไงเขากระชุ่มมึงพูดอยู่เหรอ
ฮะ
หมุน
พวกกระชุ่มบ่โอ้มากินกระชุ่มได้กินแล้ว
โอ้ยยังเซต
หมุนปุ๊บเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยปั๊บ
มาบ้า
นี่แล้ว
อยู่เป็นยังพี่น้องเอ้ย
หานอนได้บ่าย
เบิดระบอกกูบ่ตัก
เฮาจะได้จบกันซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเออ
เบิดไม่ใช่
บ่คูณ
เออ
ตักติ่ม
เพราะว่าไหนจะหน่อยหนึง
เบิดละบ้า
ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดให้คอยได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เออ ได้สิ่งนั้น ได้สมใจหวังเด้อพี่น้องเด้อไปได้บาทเนี่ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวตัวนี้
ง่ายไก่ตัวปาดเลย
มือดำเห็นบ่พี่น้อง